สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นมีทั้งข่าวดีแล้วก็ดราม่าปะปนกันไปนะจ๊ะ แต่ก็ดราม่าเนี่ยแอดก็จะขอแบบไม่แรงแล้วกันเนอะอาจจะพูดถึงเฉยๆลอยๆ แต่ก็ไม่รู้เพื่อนๆจะคิดเห็นยังไง ก็อาจจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้กันด้วยกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเราออกมาเคลื่อนไหวแอดก็ต้องเคลื่อนไหวนิดนึงเพื่ออาจจะมีเพื่อนๆบางคนไม่ได้เข้าไปดูใน IG ของน้องแอดก็เลยเอามาฝากกันในคลิปนี้กันไปเลยจ้า เพราะว่าน้องของเรานั้นอัพ IG Story ถึง 3 อย่างนั่นเองนะ ซึ่งเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนก็คือ พี่เจนนี่ของเราส่งไอเทมอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็น accessory ในคอลเลกชันของ Gentle Monster หรือแว่นตาสัญชาติเกาหลีแท้ๆนะจ๊ะที่โด่งดังไปทั่วโลกนะ ก็มีการทำคอลเลกชันล่าสุดออกแบบโดยน้องเจนนี่ในรอบนี้ก็เลยส่งมาให้น้องลิซ่าพร้อมกับน้องยูนิคอร์นใน IG ตัวต่อมาเห็นไหม IG Story ตัวต่อมาน้องลิซ่าของเราก็บอกว่าน่ารักมากๆนะจ๊ะถ่ายให้ดูแบบน่าเอ็นดูจริงๆในรอบนี้ก็อ่ะบางทีบางคนก็คิดถึงโมเมนต์ที่สาวๆนี่ได้อยู่ด้วยกันกันบ้างก็มีในส่วนของพี่จีซูน้องโรเซ่และน้องลิซ่าในอัพ IG Story ในส่วนของการขอบใจที่น้องเจนนี่เนี่ยส่งของมาให้ถึงที่กันเลยนั่นเองนะ น่ารักกันทุกคนนะสี่สาวก็ยังคงรักกันเสมอถึงต้นทางบริษัทเก่านั้นอาจจะแบบไม่ได้รักกันเท่าไหร่อะเนาะทุกคน <laughs> อันนะพูดว่าไปนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมาดีกว่าอันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นอาจจะไปทำให้ร้าน Mexican food ร้านนี้นั้นหายไปจากโลกใบนี้เลยก็ได้อะล้อเล่น เพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปอุดหนุนจ้าเป็นร้านอาหาร street food ของฝั่งเม็กซิกันนั่นเองเพื่อนๆซึ่งน้องลิซ่าของเราเนี่ยไปเยี่ยมเยือนร้านที่ชื่อว่า Con Man ใน LA ที่เป็นร้านอาหารเม็กซิกันนั่นแหละ แล้วร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ The Constellation อยู่ใน Lincoln Heights Los Angeles California นะครับแล้วก็เป็นอาหารเม็กซิกันที่มีการนำข้าวโพดมาปรุงรสราดด้วยชีส มายองเนส sour cream โรยด้วย garlic salt หรือว่าเกลือกระเทียมเนี่ยใส่มะนาวปิดท้ายด้วยผงพริกปาปริก้านั่นเองจ้า โอ้โห แล้วมีคนเอาภาพมาฝากกันด้วยใน Twitter นะต้องบอกว่าตอนนี้ร้านนี้ก็คือมีคนต่อคิวกันเยอะอยู่แล้วน้องลิซ่าไปแบบนี้อีกนะจ๊ะ ถ้าทางร้านจะได้เปิดสาขาใหม่เป็นแบบกิจจลักษณะก่อปูนตั้งมินิคาเฟ่กันไปเลยไหมจ๊ะ เพราะว่าปกติเขาเป็น street food ไง แต่คนก็ต่อเยอะอยู่แล้ว แต่น้องลิซ่ามาเนี่ยก็ไปติดเทรนด์ที่เม็กซิโกสิจ้ารออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชาวเม็กซิกันก็น่าจะยินดีมากๆที่น้องลิซ่ามาชิมอาหารในรอบนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าทัวร์ไปทั่วโลกกินทุกอย่างแล้วแหละตอนนี้แต่มากินอันนี้ก็ถ่ายลง IG Story ให้เราได้เห็นกันว่ามันน่าน้ำลายสอแค่ไหน ตอนแรกแอดก็เกือบเข้าใจผิดคิดว่ากลับมาไทยหรือเปล่า เพราะเห็นแบบกระดาษทิชชู่มันมองแวบๆแรกอะนึกว่ายี่ห้อไทยพอมองดีๆอ่ะไม่ใช่นะทุกคน อ่ะก็ใครถ้าอยู่แถวนั้นอยู่อเมริกาก็แวะไปกินร้านคอนแมนกันได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนเรื่องสุดท้ายอันนี้ก็ขอเป็นดราม่าเล็กๆ น้อยๆ เพราะว่ามีใครบางคนนั้นจะมีปัญหากับน้องลิซ่าเป็นรอบที่ 2 กันแล้วหรือเปล่า หลังจากรอบก่อนเนี่ยศิลปินจากค่ายนี้เนี่ยค่ายสีเหลืองๆเนี่ยทุกคนค่ายที่มีกางเกงยีนตัวใหม่เนี่ยอยู่นะจ๊ะก็เคยมีปัญหาดราม่าแล้วก็ไม่ออกมาขอโทษไล่บล็อกคนนู้นคนนี้ไปไม่รับผิดชอบนู่นนี่นั่นก็ช่างเขาก่อนเนาะไม่เป็นไรถือจะว่าทำบุญทำทานไปนะจ๊ะแต่รอบนี้นั้นมันเกินไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดมีการออกมาประกาศว่าวงใหม่วงน้องใหม่ที่ชื่อว่า Elite เนี่ยที่มีเพลง Magnetics อะไรบางอย่างปล่อยออกมาตอนแรกๆแอดก็เอ็นดูนะแต่พอมีการประกาศชื่อแฟนดอมล่าสุดว่าจะใช้ชื่อว่า Lily โดยการแบบเนียนๆต่อท้ายด้วยคำว่า ly ไม่ใช่ lies เหมือนน้องลิซ่าที่เป็น lies หรือ Lilith อะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งมันมีการออกเสียงเหมือนกันมากเกินไปหรือเปล่า ทำไมไม่คิดชื่ออื่นไม่ได้หรอจ๊ะ แบบสมองน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แอดขอด่าแทนนิดนึงนะทุกคนนะ อันนี้ก็ต้อง sorry สำหรับคนที่เป็นแฟนดอมของวงนี้ด้วยนะจ๊ะ แต่ทำอย่างนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะจ๊ะเป็นการแบบว่า เฮ้ยชื่ออื่นไหมแก มีแบบอะไรมากมายตัวอักษรภาษาอังกฤษเยอะแยะในโลกที่มีคำว่า LILI อะไรแบบเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องเป็น Lilies เหมือนของน้องลิซ่าของเราก็ได้นั่นเองนะจ๊ะ
Lilies. Lilies.
เพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง หรือว่าแอดใจแคบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่มันดันเหมือนกันเกินไปไง ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันยังไงอยู่นะแปลกๆนะ ก็มีคนออกมาทำการทวิตเนี่ย จนตอนนี้คำว่า Lilies for Lisa ก็ติดแท็กใน X เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ต้องรอดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปว่าเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อแฟนดอมกันไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะเรียกแล้วก็สับสนกันไปใหญ่นะ ก็รู้ว่าน้องลิซ่าดัง แต่ก็ไม่ต้องใช้เหมือนกันก็ได้นั่นเองนะจ๊ะ แหมเป็นวงน้องใหม่ก็สร้างตัวตนของตัวเองไปเลย ใช้ชื่อซ้ำกันทำไมก่อนอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเอาหอมปากหอมคอประมาณนี้เอาเป็นว่าเพื่อนๆได้รับรู้กันแล้วว่ามีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะจ๊ะแอดก็เอามาแจ้งให้ฟังกันนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า